นี่พาไปดูบรรยากาศของการจัดกิจกรรมของ NBT สงขลานะครับ โดยเมื่อวานนี้นะครับทาง NBT สงขลาได้เปิดเวทีเสวนาภายใต้หัวข้อสะบ้าย้อยรวมใจพหุวัฒนธรรมนำสันติสุข ยกระดับคุณภาพชีวิตชาวสะบ้าย้อย เสริมสร้างสังคมพหุวัฒนธรรมเข้มแข็งครับ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 กรมประชาสัมพันธ์ เปิดเวทีเสวนาภายใต้หัวข้อสะบ้าย้อยรวมใจพหุวัฒนธรรมนำสันติสุข โดยมีนางมุจลินทองนวลผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 เป็นประธานในพิธี มีนายสุริยาสารสิทธิ์ปลัดอาวุโสปลัดอำเภออาวุโสอำเภอสะบ้าย้อย หัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ประชาชนตำบลเขาแดงอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาเข้าร่วมบรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่นครับท่ามกลางการต้อนรับของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ กิจกรรมการเสวนาภายใต้หัวข้อสะบ้าย้อยรวมใจพหุวัฒนธรรมนำสันติสุขจัดขึ้นเพื่อเป็นสื่อกลางระหว่างหน่วยงานภาครัฐและชุมชน เพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วมพูดคุยและเปลี่ยนแนวคิดรับฟังข้อคิดเห็นของประชาชนรวมถึงการนำเสนอเรื่องราวที่ส่งเสริมความเข้าใจระหว่างกลุ่มวัฒนธรรมและศาสนารวมกันหาแนวทางสร้างสังคมที่สงบสุขและเข้มแข็งครับ
โดยภายในงานนะคะก็มีการถ่ายทอดสดนะคะ เมื่อวานนี้ก็มีการไปจัดรายการพี่รับคาบข่าวสัญจรกันที่นู่นด้วยนะคะ
ครับ
ก็ยกกองสัญจรกันไปเลยทีเดียวค่ะ รวมไปถึงกิจกรรมเสวนาใต้สันติสุขสัญจรสะบ้าย้อยรวมใจพหุวัฒนธรรมนำสันติสุข โดยจะมีการพูดคุยกันในประเด็นที่น่าสนใจเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบทบาทและบริบทความเป็นอยู่ของพื้นที่กับการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ความหลากหลายทางวัฒนธรรมส่งผลต่อความเป็นอยู่ของพี่น้องในชุมชน แผนพัฒนาเศรษฐกิจและการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่อำเภอสะบ้าย้อย นอกจากนี้ก็ยังมีบูธนำเสนอผลิตภัณฑ์ต่างๆด้วยนะคะ จากวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟโรบัสต้าสะบ้าย้อย ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปกาแฟอำเภอสะบ้าย้อยตำบลบ้านโหนด ผ้าอีโคปินของตำบลบาโหย ยาหม่องบ้านทุ่งไพรที่ผลิตโดยน้องๆนักเรียนโรงเรียนบ้านทุ่งไพร น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแล้วก็อีกหลากหลายเลยค่ะ
ก็เป็นกิจกรรมที่ทาง NBT สงขลาเอาไปลงพื้นที่ไปพบปะกับพี่น้องประชาชนนะครับ เพื่อสร้างความเข้าใจรวมถึงให้ติดตาม NBT ด้วยนะครับฝากพี่น้องประชาชนด้วยรวมถึงไปช่วยสร้างกระแสการท่องเที่ยวของอำเภอสะบ้าย้อยที่จะให้มันบูมมากขึ้นเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีของดีเยอะนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็มีส่วนช่วยในการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมความสันติสุขให้เกิดขึ้นในพื้นที่ของอำเภอสะบ้าย้อยด้วยเป็นแบบอย่างของสังคมผู้วัฒนธรรมที่เข้มแข็งและก็ยั่งยืนเพราะว่าความเป็นสังคมผู้วัฒนธรรมที่นี่เนี่ยอยู่มาอย่างยาวนานนะครับ
ค่ะ ค่ะ